สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Aompanda Chanel นะคะ วันนี้ปันดาจะมาสอนตัดตอนกิ่งมะกรูดนะคะทุกคน โดยเป็นสูตรที่เราใช้ได้จริง แล้วก็สามารถตอนขายได้จริงนะคะทุกคน ไปชมกันเลย ก่อนที่เราจะตอนนะคะ เราก็ต้องเลือกหากิ่งที่มันพอจะ ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนั่นเองนะคะทุกคน วิธีเลือกกิ่งพันธุ์ที่สามารถนำไปตอนได้นะคะ ก็คือจะเป็นกิ่งที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ให้เลือกรอยแตกที่เป็นสีน้ำตาลนี้ก็คือใช้ได้นะคะ ทุกคน อันนี้สามารถตอนได้เลยนะคะ ควันนะคะเขาเรียกควัน ควันให้ชมกันนะคะ
ควัน ควันใต้ตาเนี่ย
อ่าควันใต้ตานะคะ
ลงมาประมาณสองเซน
โดยควันใต้ตาลงมาประมาณสองเซนติเมตรนะคะอันนี้ก็กรีดให้รอบเลยนะคะ กรีดบนล่าง แผลจะประมาณสักหนึ่งนิ้วได้
อ๋อเยี่ยม
กรีดนะคะ เอาเปลือกออกนะคะทุกคนเปลือกออกมาแล้วนะคะ ก็ใช้ใบมีด อ่าเป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้ ขูดให้สะอาด ขูดให้ให้อะไรนะมอสให้ ให้เปลือกมันหมด
เยื่อมันเป็นเยื่อของมันอะ
ให้เยื่อให้เยื่อมันมัน มันหมดไปนะคะ
อืม
ขูดให้รอบเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นลำต้นที่เราทำการขูดแล้วก็เอาผิวมันๆที่ลำต้นออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้เราเรามาเตรียมขุยมะพร้าวกันก่อนนะคะ อันนี้คือสูตรลับเลยนะคะ บางคนเขาจะใช้เป็นน้ำยาเร่งราก แต่เราจะใช้เป็น เอ็มร้อยหรือคาราบาวก็ได้นะคะ เพื่อให้รากมันงอกไวขึ้นนะคะ
ตามมือ
โดยการจะเอา <laughs> เอาน้ำทำไมนะ เอาน้ำใส่แล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีใช่ไหมมอส หรือแบบว่าให้มันชุ่มก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการนำขุยมะพร้าวที่แช่น้ำนะคะ ใส่ถุงเพื่อที่จะนำไปมัดกับต้นที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ ถุงก็ประมาณเท่านี้ เตรียมไปเลย สิบเอ็ด ถุง อ้อมช่วยปะ อยากเอาที่ผม
ก็ได้นะ ก็ได้
นี่ก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราทำการกรอกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการมัดนะคะ มัดตรงปากถุงนะคะ ให้เรียบร้อยทั้งทั้งหมดเลย โชว์โชว์หน่อย โชว์โชว์หน่อย ต่อ ต่อดิ ค่ะ ตอนนี้เราก็มัดปากถุง เตรียมขุยมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะพาไป ตอนกิ่งเลยนะคะ ก็คือไปห่อที่ลำต้นกันเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มากันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเตรียมเชือกมาเพื่อที่จะมัด ถุงมะพร้าวที่เรากรอกไว้นั่นเอง ถุงขุยมะพร้าวนะคะ ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการมัดกันว่าต้องมัดยังไงนะคะ นี่ก็คือต้น ที่ขูดไว้ตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว มัด
โอ้มัดอยู่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ ใคร
จะหลุดเลย
อ้อมหรือใคร อ้อมปะ มันต้องทบเลยนะ
มันรูดได้ถ้ามัดอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อยมันไม่ต้องไปดันขนาดนั้นเธอก็กรีดเลย กรีดไปเลยนะคะ
อืม
ต้องช่วยจับไหม อืมให้กึ่งกลางพอดี
อื้อฮือ
น้ำอวบอิ่มมา ต้องไล่น้ำออกใช่ไหมโอ้ย
มัด
อืม เชือก น้ำ
อืม
ให้แน่นเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแน่นมาก
ไม่ต้องแน่นมากให้รากมันเดินได้ ใช่ปะเกี่ยวกับรากปะ
อืม
สวยงามมากมืออาชีพมาก อืม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่งกิ่งนะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่
อืม ไม่รู้อะแล้วแต่เราสังเกตอะมันก็จะเห็นรากอะ
ประมาณให้รากเดิน อ่าให้สังเกตตรงเนี้ยนะคะมันจะมีราก เดินตามถุงเนี่ยก็สามารถตัดแล้วก็ไปปลูกได้เลยนะคะยังไงวันนี้จะพาไปดูต้นที่ เราได้ตอนกันสำเร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น กิ่งตอนมะนาวนะคะที่ตอนพร้อมกันกับมะกรูด รากก็จะเดินประมาณนี้นะคะ ถือว่าสำเร็จนะพร้อมปลูกได้นะคะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบวันนะคะรากกำลังเริ่มเดินแล้วนะคะถือว่า ใช้ได้นะคะทุกคน พร้อมที่จะสามารถไปปลูกลงกระถางได้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ